สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับชวนกับข้าวนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ ไปหาหมอมานะครับก็เลยแวะบ้านลูกค้านะครับ ผมบ้านเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ อยู่บ้านมะค่าพุกนะครับ ใกล้ๆเลย วันนี้ก็กินเมนูนี่ครับโอ้ยชามใหญ่ๆเลยครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ เป็นเส้นบะหมี่หมูครับ แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมชิ้นเนื้อนะครับ ผม มาแบบชามใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ ร้อนๆร้อนๆอุ้ยลมแรงนะครับ เริ่มจากการซดน้ำก่อน โอ้โห มะนาวหอมชื่นใจ ลองเส้นเลยครับ มาเลยไม่ต้องปรุงนะครับ รสชาติมาอยู่แล้วนะครับ โอ้ยท่วมๆ เส้นบะหมี่ดีครับ เป็นบะหมี่แห้งนะดีมากโอ้โหรสลูกชิ้น ชิ้นเนื้อครับ สด น้ำดาวครับ สุดยอดลองหมูหน่อยนุ่มไหม สุดยอดครับ